อ่ะสำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวก็ได้มาเปิดราคาควายคือเก่าครับผม เปิดราคาควายคือเก่า มื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายแพ็คคู่ครับผมแพ็คคู่ แม่สาวปีกว่าครับผม สำหรับแม่สาวปีกว่านี่ครับ คู่นี่เป็นคู่ที่วิทย์ภูเขียวสิเปิดครับผม วิทย์ภูเขียวสิบอกราคาก่อนเลยครับบ่เป็นการเสียเวลาบอกราคาก่อนเลย ตัวละหกหมื่นนะครับ ตัวละหกหมื่น ถ้าผู้ใดทุนหน่อยหาควายไปเลี้ยงนะครับสามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ ตัวละหกหมื่น สำหรับแม่สาวน้อยแม่สาวสองตัวนี้ ปีกว่าครับผมปีกว่า ผู้ทุนหน่อยทักมาได้ครับผม เบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์หกสองหกเก้าสามนะครับ สามสามห้าศูนย์ครับผม นี่ครับแม่สาวสองตัวนี้ตัวละหกหมื่น ตัวละหกหมื่น ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ นะครับ อย่าซ่านะครับเด้อถ้าซ่ามันสิบ่ได้เป็นเจ้าของถ้าผู้ใดอยากได้ ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลย เพราะว่าถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดแพ็คคู่นี่อาจสิบ่โดนครับผมบ่โดน ราคานี่ วิทย์ภูเขียวเอากำไรบ่หลาย ถ้าผู้ใดอยากได้สามารถทักมาได้ แพ็คคู่ครับผมแพ็คคู่ หรือว่าสีแยกก็ได้ครับผมสีแยกก็ได้สำหรับสองแม่สาวน้อย แม่สาวปีกว่านะครับ หรือว่าผู้ใดมักแยกมัก คู่ นะครับสามารถทักมาได้ อ่ะวิทย์ภูเขียวสิบอกเบอร์เช่นนึงครับผม ศูนย์หกสอง หกเก้าสามสามสามห้าศูนย์ครับผม ตัวละหกหมื่นครับผมตัวละหกหมื่นฟังบ่ผิดดอก นี่ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ